เมื่อวานนี้เป็นวันแรกอย่างเป็นทางการที่ฟินแลนด์เข้าร่วมการเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เป็นสมาชิกรายที่ 31 นะครับสิ่งที่จะตามมาแน่ๆก็คือท่าทีของฝ่ายรัสเซียที่คงจะต้องออกมาตอบโต้ต่อกรณีนี้นะครับโดยล่าสุดนั้นมีท่าทีจากรัสเซียโดยรัฐบาลรัสเซียออกมาระบุแบบนี้เลยนะครับว่ารัสเซียจะมีมาตรการตอบโต้จากการที่ฟินแลนด์เข้าเป็นสมาชิกนาโต้พร้อมทั้งชี้ว่าการกระทำของฟินแลนด์เป็นการทำลายความมั่นคงของรัสเซียครับนี่เป็นท่าทีที่ออกมาจากนายดมิทรี เพตคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียที่ระบุนะครับว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นมั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะยิ่งทำให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงและนี่คือการขยายอิทธิพลของนาโต้ที่คุกคามความมั่นคงและผลประโยชน์แห่งชาติรัสเซียซึ่งกองทัพรัสเซียจะมีมาตรการตอบโต้ทั้งในเชิงเทคนิค และจะมีมาตรการตอบโต้ในเชิงยุทธวิธีด้วย ท่าทีของรัสเซียก็ยังออกมาแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างต่อเนื่องจากกรณีที่ฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้นะครับเพราะว่านอกจากท่าทีของโฆษกรัฐบาลรัสเซียแล้วยังมีแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียที่ระบุว่าการที่ฟินแลนด์เข้าร่วมนาโต้ไม่ต่างอะไรจากการสูญเสียอัตลักษณ์และเอกราชของตัวเองและการรุกคืบของพันธมิตรอเมริกาจนไปติดพรมแดนของรัสเซียแบบนี้จะมีผลเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในพื้นที่ของยุโรปเหนืออย่างมาก อย่างไรก็ตามเมื่อถามว่ามาตรการตอบโต้ของรัสเซียที่บอกว่าจะมีมาตรการทั้งเชิงยุทธวิธีและจะมีมาตรการในเชิงเทคนิคด้วยจะออกมาในรูปแบบไหนกันแน่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียระบุแบบนี้นะครับว่ามาตรการตอบโต้นั้นจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมถึงการที่จะมียุทโธปกรณ์ของนาโต้หรือว่าระบบอาวุธใดๆของนาโต้เข้าไปติดตั้งในฟินแลนด์มากน้อยแค่ไหนด้วยโจทย์นี้สำคัญนะครับโจทย์นี้ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่แล้วก็เป็นโจทย์ที่น่าจะตั้งคำถามไปพร้อมๆกันว่าตกลงการที่ฟินแลนด์เข้าร่วมการเป็นสมาชิกนาโต้นั้นจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ระหว่างชายแดนฟินแลนด์กับรัสเซียที่มีพรมแดนติดกัน 1,300 กว่ากิโลเมตรมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีการตั้งคำถาม ถึงการที่เป็นสมาชิกนาโต้แล้วจะมีการเอายุทโธปกรณ์ไปใส่ไหมหรือว่าจะมีกลไกในเชิงของการจัดตั้งกองกำลังผสมของนาโต้เข้าไปอยู่ในฟินแลนด์หรือเปล่า ที่ผ่านมาเนี่ยมีกองกำลังผสมที่ตั้งอยู่ในประเทศที่เป็นสมาชิกนาโต้ทั้งสิ้น8แห่งด้วยกันนะครับซึ่งกองกำลังผสมนี้ถูกมองว่าอาจเป็นจุดเสี่ยงที่อาจถูกรัสเซียคุกคามทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการไปตั้งที่ประเทศโปแลนด์ไปตั้งที่ชาติบอลติกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอสโตเนียลัตเวียแล้วก็ลิทัวเนียนอกจากนี้ยังมีที่ฮังการีสโลวาเกียบัลแกเรียแล้วก็โรมาเนียอีกด้วยนะครับซึ่งจากการประเมินรวมถึงจากการสอบถามเจ้าหน้าที่นาโต้เองนั้นสื่อหลายสำนักยังรายงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่านาโต้น่าจะยังไม่เข้าไปติดตั้งอาวุธ หรือว่าจัดตั้งกองกำลังในฟินแลนด์ขนาดนั้นครับเนื่องจากฟินแลนด์ด้วยตัวของประเทศฟินแลนด์เองแล้วยังมีระบบกองทัพที่มีศักยภาพจนสามารถป้องกันตัวเองได้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นฟินแลนด์นั้นเป็นประเทศที่มีระบบทหารกองหนุนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับสามารถเรียกกำลังพลได้ทันที 280,000 นายในช่วงเวลาของสงครามดังนั้นการส่งยุทโธปกรณ์หรือว่าการตั้งกองกำลังผสมของนาโต้ในฟินแลนด์จึงอาจเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ มันจะเป็นไปในเชิงตรงกันข้ามด้วยซ้ำเพราะว่าในทางกลับกันแล้วการได้ฟินแลนด์มาเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้อาจเป็นประโยชน์กับฝ่ายนาโต้เองมากกว่าด้วยซ้ำครับเพราะว่าจะทำให้นาโต้มีโอกาสได้ใช้ศักยภาพของกองทัพฟินแลนด์ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของนาโต้ยังชี้ด้วยนะครับว่าฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีความพร้อมทางกลาโหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานอย่างเรื่องเครื่องกระสุนไปจนถึงความพร้อมที่จะลงทุนทรัพยากรทางการทหารเพิ่มเติมได้หรือว่าอย่างเรื่องข่าวกรองทางการทหารเนี่ย ก็เป็นเสียงที่ล่ำลือมานานแล้วนะครับว่าฟินแลนด์น่าจะมีข้อมูลข่าวกรองที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียอยู่มากเพราะว่าที่ผ่านมานั้นฟินแลนด์ได้มีการลงทุนด้านงานข่าวกรองทางการทหารเอาไว้เป็นอย่างดี นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เป็นความคืบหน้าหลังจากที่ฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้เป็นชาติที่31เมื่อวานนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อวานครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้การที่ฟินแลนด์เข้าร่วมนาโต้เนี่ย จะบอกว่าไม่สำคัญไม่ได้ครับ นี่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่อาจบอกได้ว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องบันทึกไว้เมื่อเราพูดถึงสงครามยูเครนเลย
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.